สวัสดีนะครับ วันนี้คุณอยู่กับเบลยูกะตะนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox นะครับ โดยภารกิจของเราในวันนี้คือการไปอยู่บนเรือนะครับ อยู่บนเรือมันเรียกว่าเรืออะไรสักอย่างนะ ดูใหญ่เบ้อเร่อนะครับ ก็วันนี้เราจะไปอยู่บนเรือพร้อมกับแบบไปตามหาสิ่งลึกลับที่เราถูกจ้างวานมานะฮะเราถูกจ้างวานให้ตามหาสิ่งลี้ลับที่อยู่ในนั้นแล้วเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรานั่นน่ะหรอ ติดตามชมกันนะครับ ไปกันเลยดีกว่า Let's go เปิดเสียงเพลงก่อนชึบ
โอ้โห เสียงเพลงสุดเร้าใจ
ปาร์ตี้บนเรือ
เย้ โดดเดด เฮ้เฮ้ปาร์ตี้บนเรือ
แจ็ค
แจ็ค
เฮ้ย
ไอ้ไอ้
welcome to อะไรเนี่ย
ฉันเป็นเซอร์
My name is Jack ฉันจะ
ฉันชื่อแจ็ค
will be ใน
ฉัน
พานายไปสู่ปาร์ตี้ที่สุดยอดไปเลย
เอส
โอเค ว่าไงครับกัปตันพวกผมไปสำรวจเรือตามที่กัปตันวางแผนไว้แล้วนะครับกัปตัน ยินดี
ยินดีต้อนรับครับ
ฉันว่าพวกนายจะสนุกกับมันนะ โอเค Oh that's good ดี
เด่น
now ถึงเวลาเล่นเกมแล้ว อะไรกันเนี่ย
โอ้
โอ้
เออกดอะไรบ้าง
สไลเดอร์สไลเดอร์ข้างบน ทำไงอ่ะ อ้าว bring is to me bring me อ่ะ ฮะ ไปหาให้มันเร็ว
หาซ่อม
มันอยู่ตรงไหนอะซ่อมอะนี่ไง ไปซ่อมแล้วกัปตัน กัปตันเพลงติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยกัปตัน อันนี้ไม่เฟี้ยวนะกัปตัน นี่ไงกัปตัน
ซ่อม
ซ่อม
เอาไป
ฮ่าฮ่าฉันเป็นคนแรก
ไม่ โอ้หมาเราเดินได้
เปเปอร์พาเปอร์
ไปห้องน้ำ
ห้องน้ำทางไหนวะวันนี้สำรวจ ห้องน้ำทางไหนวะ ตามบอลไปแล้วกัน
ไม่รู้ ไม่รู้ ไปละ
ไม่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  วิ่งวิ่ง
ไม่
ไม่จะเป็นคนแรก จะเป็นคนแรก
ไปละ
จะเป็นคนแรกอ้า ไม่จริง นี่
กัปตัน
กัปตัน ผมเอาก่อนผมมาก่อน ไม่จริง
เย้
โอ้ last item แล้ว
อ่าชิ้นสุดท้าย
วิ่งอ่ะgolden ticket ไปหาที่ไหนวะ ชั้นสาม เอ่อ shop dinner shop ตืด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  ticket golden ticket golden ticket เอ่อ อืม เอออยู่ตรงไหนวะ golden ticket อืม กัปตันมันหาไม่เจอ เอ่ม นี่ไงเจอแล้ว
เอ๊ะ ไปไหนกันอ๋ออยู่นี่ ไม่แจ้ง
ชอเอาไปเอาไปเอาไปแหกตาดูเลยครับกัปตัน กัปตันไม่เอาอ่ะกัปตันเหลี่ยมปะเนี่ย golden ticket เนี่ยนะกัปตัน โอเค ตืดตืดตืด
โอ้มืดแล้ว
โอ้มันมืดแล้วกัปตันกัปตันแจ็ค
ตันหาย
โอ้ night time
โอเค ครับ
พักผ่อนพักผ่อน อืม
อ่ะ ออก
อืม โอ เค โอ้ต้องไปเอาซ่อมอย่างนั้นหรือ
ไม่มันเป็นพิซซ่าสำหรับคนกำลังไป
ไหนล่ะพิซซ่าฟรีกัปตัน ผมกินไม่ได้
ยังไง
พิซซ่าฟรี enjoy งำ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 เป็ดนะโอเคครับกัปตันผมกำลังจะไปที่เตียง ห้องเปิดทุกห้องเลยไอ้นี่ อี ผมนอนแล้วครับ งาน
เอ้ยอย่าเพิ่งรีบนอน ขอ
เปิด
ซื้อไฟฉายก่อน
ปิดประตู
อ๋อ น่า
นอน แงว เอ๊ะทำไร กลับไปห้องตัวเองเลยนี่นะ
ไอ้นี่แหละที่นอน
พรุ่งนี้พวกเรามีดินเนอร์กับกัปตัน เราจะสร้าง อาหารที่ดี Good night everyone สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับน้อง โอ้มเหนือ อ่า
นี่มันยังไม่เช้าเลยนะ เฮ้ยอายุ
เอ้ยนะ
ตื่นแล้วฉันนอนไม่หลับนะ ฉันกลัว กลัวอะไรอะบอส
มาเลย ไอ้โอ้
<laughs> ก็เป็นการนอนที่กระจอกมากเลยนะรู้เปล่า
โย
เดี๋ยว He is right ฉันรู้สึกแปลกๆ เราขโมย ticket ฟรีได้หรือเปล่านะ Nothing is good every as free แล้วน่าจะเอามันฟรีๆได้นะ ไม่ต้องสนใจเรามั้ง เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยว
อะไรนะ คืออะไร
เดี๋ยวเวลาตื่นแล้วอะไรวะน่ะ
มันคืออะไร โอ้ my god มันคืออะไรเนี่ย Ghost ship เรือผี
เลือด อ๋อ
โอ้สุดยอดไปเลย
อ๋อ
โอ้ เกิดอะไรขึ้น
เออ
โอ้ no
ระวังมันกระจกมันจะแตก
you get